สวัสดีค่ะ อยู่ที่ Creator House by TikTok อีกแล้วค่ะ วันนี้เป็นครั้งที่ สอง แล้วนะคะ ที่ครูมาที่นี่ มีหลาย ๆ คนถามว่า Creator House by TikTok เนี่ยอยู่ที่พารากอนนะอยู่ชั้นไหน อยู่ชั้นที่ สี่ นะคะ หาง่ายมาก ๆ ค่ะ ใครเข้ามานะคะ เห็นสัญลักษณ์ตัวนี้ก็เข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาเข้าไปดูอย่างละเอียดเลยว่า ในพื้นที่นี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเข้าไปดูกันเนาะ จุดแรกเลยตรงนี้ค่ะสวยไหม เราสามารถมานั่งทำงานตรงนี้ได้นะคะแล้วก็มาถ่ายคลิปนะคะกับฉากสวยๆตรงนี้ได้เลยค่ะเอาวันนี้นะคะครูมากับอาจารย์ปัญญาค่ะ อาจารย์ปัญญามาเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครั้งที่สองแล้วนะครับ
โอเค แวะมามุมนี้นะคะ ก็จะเจอเจ้าตัวสัญลักษณ์ TikTok ตัวใหญ่แบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะมาเขียนความรู้สึกกับ TikTok ได้นะคะ ดูสิมีเหล่าครีเอเตอร์นะคะของ TikTok มาแสดงความรู้สึกที่ตรงนี้เยอะมากๆนะคะ เพื่อนๆก็หาที่แทรกๆเขียนได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะครูชอบมากๆ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเดินดูช้าๆเลยนะคะ เข้ามาทุกคนเห็นแสงสีไหมคะ สวยมากๆ เราสามารถนะคะเข้ามาถ่ายคลิปวิดีโอสวยๆ หรือว่าถ่ายรูปสวยๆแบบนี้ได้เลยนะคะ สวยไหมสี เข้ามาที่ตรงนี้นะคะ มาที่นี่อย่าลืมนะคะ ตรงนี้เลย เราจะออกมาข้างนอกกันค่ะนี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้เรานะคะมานั่งคุยกันกับที่นั่งสบายๆแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นนะคะมุมของการถ่ายรูป สามร้อยหกสิบ องศาอ่ามีวิธีใช้ให้เราด้วยค่ะอ่าบริเวณตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณที่เป็นเวทีให้เจ้าหน้าที่นะคะมาให้ความรู้กับเหล่าครีเอเตอร์ค่ะ ซึ่งเพื่อนๆทุกคนสามารถเข้ามารับความรู้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันค่ะ ที่ครูมารับความรู้จากเจ้าหน้าที่ TikTok โดยตรงในหัวข้อ ไลฟ์ใน TikTok ค่ะ ได้ความรู้แล้วก็เทคนิคอีกเยอะเลยค่ะ
แจ้งเตือนต่างๆตามตรงนี้นะคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นตรงหน้าคลิปนะคะ หรือว่าถ้าเรา follow อยู่เนี่ย ตรงหน้า For You page ข้างบนก็จะมีไอคอนต่างๆ
รับความรู้กันเต็มอิ่มแล้วก็มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะกลับบ้านค่ะ งานหน้าเจอกันใหม่นะคะ
กดไลค์กดไลค์